ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ความรู้โบราณกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง วันนี้ผมจะเล่าเรื่องเหลือเชื่อให้ฟัง เมื่อสัปดาห์ก่อน นักวิทยาศาสตร์ประกาศค้นพบพลังงานรูปใหม่ที่ไม่เคยมีใครรู้จัก พวกเขาเรียกมันว่า พลังงานสนามควอนตัมแฝง แต่ที่น่าตกใจคือ ผมบังเอิญไปเจอสมุดบันทึกเก่าแก่ของหมอผีโบราณคนหนึ่ง สิ่งที่เขาเขียนไว้ทำเอาผมขนลุก เขาบรรยายถึงพลังงานที่มองไม่เห็น เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่ง และสามารถใช้รักษาโรค หรือแม้กระทั่ง ควบคุมธรรมชาติ พลังนั้นมันอยู่รอบตัวเรามานานแล้ว ผมอ่านเจอในบันทึก เพียงแต่เราเรียกมันด้วยชื่อที่ต่างกัน ผมรีบเอาข้อมูลนี้ไปให้เพื่อนนักวิทยาศาสตร์ดู เขาถึงกับอึ้ง เพราะคำอธิบายของหมอผีโบราณ ดันไปตรงกับสมการที่พวกเขากำลังแก้กันหัวแทบแตก เป็นไปได้ยังไง เพื่อนผมถามด้วยความตกใจ หมอผีคนนี้รู้เรื่องนี้ได้ยังไง นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาพลังงานใหม่นี้ก็ได้ หรือบางทีความรู้โบราณอาจจะล้ำหน้าวิทยาศาสตร์ที่เราคิดว่าทันสมัยไปแล้วก็ได้ นี่มันเรื่องใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ